สารสำคัญสำหรับวันนี้ หน้าต่างแห่งการเปิดใช้งาน สิบต่อสิบ การทวงคืนพลังอำนาจ และการปรากฏขึ้นของโลกคู่ขนาน สวัสดี เหล่าผู้ทำงานแห่งแสง และดวงจิตผู้ตื่นรู้อันเป็นที่รักทุกท่าน เราคือสภาแห่งแสง และเรากลับมาพร้อมกับท่านในวันที่สองของหน้าต่างแห่งการเปิดใช้งาน สิบ วัน ที่ได้เริ่มต้นขึ้นจากประตูมิติ สิบต่อสิบ อันทรงพลัง พลังงานนี้ไม่ใช่เพียงคลื่นที่พัดผ่านมาแล้วผ่านไป แต่คือกระแสธารแห่งการอัปเกรดที่จะดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง เพื่อยกระดับท่านสู่สภาวะใหม่แห่งการเป็นอยู่ หลังจากที่ท่านได้ผ่านช่วงเวลาแห่งการพัฒนาตนเองภายในอย่างเข้มข้นมาตลอดทั้งปี บัดนี้พลังงานของดาวเคราะห์กำลังช่วยเหลือท่านให้ก้าวข้ามอุปสรรคที่ยังคงเหลืออยู่ และก้าวเข้าสู่บทบาทที่แท้จริงของท่านอย่างเต็มศักยภาพ สารฉบับนี้มีขึ้นเพื่อมอบความกระจ่างชัดให้แก่กระบวนการทวงคืนพลังอำนาจและการเปลี่ยนแปลงของความเป็นจริงที่ท่านกำลังประสบอยู่ หนึ่ง การทวงคืนพลังงานที่แท้จริง จุดแตกหัก และการปลดปล่อย วัฏจักรแห่งการยกระดับในครั้งนี้ กระตุ้นให้ท่านทวงคืนพลังงาน และอำนาจที่แท้จริงของท่านกลับคืนมาจากผู้คน และสถานการณ์ที่ไม่ได้รับใช้ท่านอย่างมีความหมายอีกต่อไป
จุดแตกหัก breaking point ท่านอาจรู้สึกว่าตนเองมาถึงจุดแตกหักกับสถานการณ์ ความสัมพันธ์ หรือสภาวะแวดล้อมที่มีจิตสำนึกต่ำบางอย่าง จงอย่ามองว่านี่คือความล้มเหลว แต่จงเฉลิมฉลอง เพราะมันคือสัญญาณที่ชัดเจนว่าคลื่นความถี่ของท่านได้สูงขึ้น จนไม่สามารถทนทานต่อพลังงานเก่าได้อีกต่อไปแล้ว การปรากฏขึ้นของอดีต พลังงานที่ไหลเข้ามานี้ อาจนำพาประสบการณ์ที่ไม่น่าพึงพอใจในอดีต ให้ผุดขึ้นมาสู่พื้นผิวอีกครั้ง นี่คือโอกาสสุดท้ายที่ท่านจะได้ทำความเข้าใจบาดแผลที่ลึกซึ้งเหล่านั้น และปลดปล่อยความเชื่อมโยงของมันกับวงจรชีวิตของท่านอย่างถาวร สอง โลกที่กำลังแยกออก การปรากฏขึ้นของกำแพงแก้ว ในขณะนี้ท่านกำลังเป็นสักขีพยานของการสำแดงทางกายภาพของโลกที่กำลังแยกออกเป็นความเป็นจริงคู่ขนานหลายเวอร์ชัน นี่คือสาเหตุของการเปลี่ยนแปลงที่รุนแรง การหยุดชะงัก และการแยกจากในหลายรูปแบบที่เราเห็นทั่วโลก การรับรู้ความเป็นจริงที่หลากหลาย Starseed กำลังท้าทายความเชื่อในความเป็นจริงเพียงหนึ่งเดียว และกำลังตระหนักถึงความสามารถในการรับรู้ความเป็นจริงที่แตกต่างกันออกไป กำแพงแก้ว จงจินตนาการว่ามีกำแพงแก้วที่มองไม่เห็นกำลังก่อตัวขึ้นระหว่างคลื่นความถี่ของความเป็นจริงที่แตกต่างกันบนโลก นี่หมายความว่า แม้ท่านจะมองเห็นความเป็นจริงหรือทางเลือกของผู้อื่นที่ท่านไม่ปรารถนา แต่มันไม่จำเป็นจะต้องสามารถเข้ามาถึง หรือส่งผลกระทบต่อท่านได้อีกต่อไป ตราบใดที่ท่านไม่ลดคลื่นความถี่ของตนเองลงไปสอดคล้องกับมัน
สาม การเปิดใช้งานจักระที่สาม การจุดไฟแห่งความเชื่อมั่นในตนเอง คลื่นความถี่ของตัวเลข สิบขีดสิบ ในช่วงเวลานี้กำลังมุ่งเป้าไปที่การเปิดใช้งาน และขยายพลังของจักระที่สาม หรือ Solar Plexus ของท่านโดยเฉพาะ ศูนย์กลางแห่งพลังอำนาจส่วนบุคคล เจตจำนงและความเชื่อมั่นในตนเอง การส่งเสริมที่จำเป็น การที่จักระนี้กำลังสั่นสะเทือนในคลื่นความถี่ที่สูงขึ้นอย่างมาก จะมอบความมั่นใจและความกล้าหาญที่ท่านต้องการ เพื่อที่จะทำการตัดสินใจที่จำเป็น สร้างขอบเขตที่ชัดเจน และก้าวออกจากสถานการณ์เก่าๆ ที่ได้มาถึงจุดแตกหักแล้ว สี่ ท่านคือผู้บุกเบิก การใช้ชีวิตอย่างจริงแท้ในไทม์ไลน์ใหม่
ในฐานะผู้ที่กำลังยกระดับ ท่านคือผู้บุกเบิกในกระบวนการนี้ จิตวิญญาณของท่านกำลังปรารถนาที่จะส่องสว่างออกมาภายนอก เพื่อสร้างแรงบันดาลใจและเยียวยาผู้อื่นบนเส้นทางของพวกเขา การแสดงออกอย่างจริงแท้ จงขยายตัวตนของท่านออกไปอย่างจริงแท้ ปลดปล่อยตนเองจากความคาดหวังของสังคม และแสดงออกถึงความจริงของท่าน โดยไม่ต้องรอคอยการยอมรับจากใคร พลังแห่งการประจักษ์ผล ในช่วงเวลานี้ พลังแห่งการประจักษ์ผลของท่านจะเพิ่มขึ้นอย่างมาก การตั้งเจตนาอย่างมีสติ จะสำแดงผลออกมาอย่างรวดเร็วในเส้นเวลาของโลกใหม่นี้ การเปลี่ยนแปลงได้มาถึง และจะดำเนินต่อไปอย่างต่อเนื่อง จงนำทางด้วยความหลงใหลและเป้าหมายของท่าน โดยปราศจากความคาดหวังในผลลัพธ์ เพราะท่านกำลังสร้างความเป็นจริงที่ตั้งอยู่บนความสอดคล้องกับตัวตนในเวอร์ชั่นที่สูงส่งกว่า ซึ่งเป็นภาพสะท้อนของการเปลี่ยนแปลงภายในของท่านเอง สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุนผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิก ทุกรูปแบบที่ท่านมอบให้ ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
จงยึดมั่นในแสง ในรักนิรันดร์ อีกไม่นานเรานั้นจะได้พบกัน โปรดจงรู้ไว้ เธอไม่เคยเดียวดายในความมืดมิดแห่งใจ มีใครคอยนำทาง แค่เพียงเปิดใจรับ ความรักส่องสว่าง แล้วเธอจะเห็นทาง กลับบ้านของเรา กลับบ้านนะวิญญาณผู้กล้า เรากำลัง รออยู่